สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ว่างแล้ว มาตอบคำถามให้เพื่อนๆที่ถามกันมาบ่อยมากว่าหนบช่วงนี้ไปทำอะไรมาทำไมถึงผอมจัง แล้วก็เพื่อนที่ทักทักมาทาง inbox ที่เยอะมากๆเลย แล้วก็วันนี้นะคะก็จะมาตอบโจทย์ปัญหาให้เพื่อนๆแล้วนะคะ ว่าไปทำอะไรมาช่วย ตัวช่วยดูดูดูมาหลายตัวแล้วนะคะ บางตัวก็กินแล้วรู้สึกแบบเบลอๆเรียนไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็อีกตัวนึง แบบถ่ายถ่ายลมถ่ายลมเนี่ยออกมาใช่ไหมแล้วก็แบบมีไขมันติดมาด้วยประมาณนี้ แล้วก็บางตัวนี่คือกินแล้วนอนไม่หลับทรมานมากจริงๆ แต่ว่าไปเจอตัวนี้มา คือบอกได้เลยว่ารักรักมาก คือเป็นเพื่อนคู่ใจเลย ตัวนี้กินเข้าไปน้ำหนักมันก็ไม่ขึ้น กินเยอะแค่ไหนเราก็ไม่ขึ้น แถมบางครั้งถ้าเราควบคุมอาหารดีเนี่ย ประมาณน้ำหนักประมาณ สองถึงสาม กิโลลดไปได้ในในในหนึ่งกระปุกนะคะ เพราะว่าหนึ่งกระปุกนี้มันเป็นสมุนไพรทั้งกระปุกเลยค่ะ คือเรารับประกันเลยเพราะเรากินมาอยู่แล้ว ตัวนี้นะคะเป็นเพื่อนคู่ใจดูได้เดี๋ยวรื้อในกระเป๋าก่อนอยู่ไหนแล้ว อ่ะนี่ค่ะ สแลมดี สแลมดีตัวนี้นะคะ หมุนหมุนหมุน จะเจอ อย. เรามี อย. ให้ดูด้วย คือเรารับประกันสินค้าของเราเองว่าว่าที่หนบกินเนี่ย